Creeping Death หนึ่งในเพลงเมทัลสุดคลาสสิกที่ส่งให้ Metallica กลายเป็นวงเมทัลที่มีแฟนติดตามอยู่ทั่วโลก ถูกนำมาเปิดการแสดงใน Glastonbury Festival เทศกาลดนตรีอันดับหนึ่งของประเทศอังกฤษ ซึ่งการแสดงของ Metallica เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ถือเป็นครั้งแรกที่ศิลปินเมทัลได้รับโอกาสให้มาแสดงเป็นวงหลักตั้งแต่เทศกาลก่อตั้งมาเป็นเวลา สี่สิบสี่ ปี แผนการนำ Metallica มาแสดงที่ Glastonbury สร้างเสียงวิจารณ์ในแง่ลบมาตลอดเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากดั้งเดิม Glastonbury เป็นเทศกาลสำหรับศิลปินแนวอินดี้ ซึ่งไม่ได้เน้นความรุนแรงในการแสดงเหมือนวงเมทัล การเลือก Metallica มาร่วมแสดงจึงถูกมองว่าเป็นการผิดวัตถุประสงค์ของเทศกาล รวมถึงแรงต่อต้านต่อเจมส์ เฮดฟิลด์ นักร้องและมือกีตาร์ของวง ที่ถูกกล่าวหาว่าสนับสนุนการล่าสัตว์ หลังไปให้เสียงบรรยายสารคดีการล่าหมีกริซลี่ของ History Channel จนมีแฟนเพลงนับหมื่นเข้าไปคลิกไลค์ Facebook ที่ตั้งเพื่อต่อต้านวงโดยเฉพาะ ซึ่งก่อนเปิดการแสดง ทาง Metallica ได้ล้อเลียนกระแสต่อต้านดังกล่าว ด้วยการฉายคลิปการล่าสุนัขจิ้งจอก ซึ่งเป็นกีฬายอดนิยมของชาวอังกฤษ ก่อนที่นักล่าจะถูกสังหารด้วยอาวุธปืนของกลุ่มหมีกริซลี่ซึ่งแท้จริงแล้วคือสมาชิกของ Metallica แต่งคอสเพลย์มานั่นเอง ธงที่โบกสะบัดบนเวทีของ Metallica คือการรับเอาวัฒนธรรมการชมดนตรีของ Glastonbury มาปรับใช้กับการแสดงของตน ซึ่งตลอดเวลาชั่วโมงครึ่ง Metallica ได้นำผลงานจากเส้นทางดนตรีหลายยุคหลายสมัยมาเปิดการแสดง สร้างการตอบรับจากแฟนเพลงอย่างล้นหลาม หนึ่งในนั้นยังรวมถึงแบรดลีย์ คูเปอร์ นักแสดงระดับซูเปอร์สตาร์ของฮอลลีวูด และเป็นแฟนตัวยงของ Metallica ที่ไปชมการแสดงติดขอบเวทีเลยทีเดียว
So keen to play this festival as, as Metallica. Uh,
ไมเคิล อีวิส ผู้ก่อตั้งเทศกาล
and so, so I decided that we need.
แกลสตันเบอรี เผยว่า Metallica มีความตั้งใจที่จะเปิดการแสดงที่นี่มาตลอด ซึ่งการแสดงที่เหมือนพวกเขาเดิมพันด้วยชีวิตในคอนเสิร์ตเมื่อคืนนั้น สร้างความประทับใจแก่แฟนเพลงอย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งเจมส์ เฮดฟิลด์ นักร้องของวงกล่าวว่า พวกเขาต้องการนำเสนอด้านที่หนักหน่วงของดนตรี และอุทิศการแสดงให้กับวงเมทัลของอังกฤษจำนวนมาก ที่ไม่เคยได้รับโอกาสให้มาเปิดการแสดงที่ Glastonbury แต่ยังคงมีความฝันที่จะมาเปิดการแสดงที่นี่อยู่เสมอ ความสำเร็จของ Metallica ใน Glastonbury คาดการณ์กันว่าศิลปินฮาร์ดร็อกและเมทัลอาจจะกลับมาเปิดการแสดงเป็นวงหลักให้ Glastonbury ในปีหน้า โดยศิลปินที่ถูกจับตามีทั้ง เอ ซี ดี ซี วงร็อกจากออสเตรเลีย และตัวเต็งอย่าง Iron Maiden ตำนาน New Wave of British Heavy Metal ที่คาดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกเลือกให้มาเป็นศิลปินหลักของ Glastonbury เป็นครั้งแรกเช่นกัน